I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel.
สวัสดีครับ ผมชื่อมิวสิคครับ ตอนนี้ผมอยู่ม.4 ครับ โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยครับ ทุกๆวันพุธผมจะมาแคร์ที่ออฟฟิศโบสถ์ครับ ตื่นเต้นทุกครั้งที่จะได้มาแคร์ และทุกๆวันอาทิตย์ผม ก็จะไปโบสถ์ ตอนที่มาแคร์ผมก็จะเตรียมอาหารมากินกับเพื่อนๆครับ มานมัสการพระเจ้า และเรียนพระคัมภีร์กับเพื่อนๆ ผมชอบที่สุดก็คือตอนเลิกครับ พวกเราได้ร้องเพลงเล่นกีตาร์กัน ขอบคุณพระเจ้าครับ ทุกครั้งที่ผมมาแคร์ ผมรู้สึกว่าตัวเองมีสมาธิมากขึ้น ผมสามารถนิ่งได้มากขึ้น โดยเฉพาะตอนที่เรียนพระคัมภีร์ และจากการที่ผมมาแคร์อย่างสม่ำเสมอ ทำให้ผลการเรียนของผมดีขึ้นครับ จาก1กว่าเป็น3กว่าครับ และพระเจ้ายังเสริมกำลังผม ในการเล่นฟุตบอล ที่โรงเรียนด้วยครับ อยากหนุนใจพี่น้องทุกคนมาแคร์ทุกอาทิตย์นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเสาเมฆนะครับ ปัจจุบันอยู่โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยชั้นม.5 ครับ ผมอยู่กลุ่มทีนครับ ผมชอบไปแคร์มากๆครับ เมื่อมาแคร์ผมก็จะได้นมัสการพระเจ้า อธิษฐาน แบ่งปันพระพร และได้ฟังบทเรียนพระคัมภีร์ที่สำคัญ ผมชอบที่จะได้เจอเพื่อนๆในกลุ่มแคร์ครับ เรามีความสนุกสนานกันมาก โดยเฉพาะในช่วงเล่นเกมครับ และจากการมาแคร์นั่นเองทำให้ผมได้รับการพัฒนาชีวิตให้เติบโตขึ้น ผมเรียนรู้ที่จะไว้วางใจพระเจ้าในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์ใด ผมสามารถที่จะนิ่งได้ ไม่กระวนกระวายใจ เพราะผมเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าครับ ผมเรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้าเสมอ แม้เป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนร้าย ยกตัวอย่างเช่น ผมได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนในการแข่งขันหุ่นยนต์ครับ พวกเราซ้อมกันไปอย่างดี แต่ในวันแข่งขันจริงๆ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นความไม่พร้อม ลืมนั่นลืมนี่ หรือเป็นความเครียดของคนในทีม จนทำให้ไม่สามารถแข่งต่อได้ แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ ผมไม่มีความกังวลใจเลย แต่สิ่งที่ผมทำคือเข้าหาพระเจ้าและอธิษฐานต่อพระองค์ด้วยความเชื่อ อัศจรรย์มากครับ พระเจ้าอวยพร ให้ทุกคนทั้งทีมเนี่ยมีสติมากขึ้น และสามารถเข้าสู่การแข่งขัน และที่มากไปกว่านั้นคือทีมเราได้รับรางวัลด้วยครับ พี่น้องครับ การมาแคร์มีประโยชน์มากจริงๆนะครับ ทั้งร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ มาแคร์ด้วยกันทุกสัปดาห์นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อป๊อปนะครับ อยู่กลุ่มทีน ปัจจุบันก็กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ชั้นปีที่ 1 ต้องย้อนไปเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะครับ ที่ผมได้เข้าแคร์แรกๆนะครับ ผมไม่รู้จักใครเลยครับ แต่ผมชอบตรงที่ว่า พี่ๆได้มาชวนผมคุยเข้ามาชวนเล่นแล้วก็มีกิจกรรมภายใน care เนี่ยครับผมก็รู้สึกประทับใจมากๆครับจากนั้นนะครับผมก็ได้มา care ทุกสัปดาห์เลยครับเพราะว่าการที่มา care เนี่ยครับผมสามารถพูดคุยกับเพื่อนๆได้แล้วก็ระบายกับเพื่อนๆได้ครับจากสิ่งต่างๆที่ พบมาจากข้างนอกครับจากนั้นทุกคนก็ได้อธิษฐานเผื่อผมครับสิ่งแรกเลยครับที่ผมได้รับก็คือผมสบายใจขึ้นมากเลยครับและผมก็ไม่ได้คิดมากหรือว่ากังวลกับเรื่องนั้นอีกต่อไปครับและในการมา care ทุกครั้งนะครับผมสัมผัสได้ถึงความรักความจริงใจของพี่น้องครับ และสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้าด้วยครับสุดท้ายนี้ก็ขอหนุนใจพี่น้องนะครับว่าให้มาโบสถ์มาแคร์ด้วยกันทุกอาทิตย์เลยครับ ขอบคุณครับ